อ้าวคุณพัดค่ะ
คุณพัดฮะกลับแล้วฮะนี่เป็นจดหมายของคุณพัดทั้งหมดที่เข้ามาถึงสถานีวีคนี้ฮะ
นี่จดหมายของพี่พัดที่ส่งมาที่ตู้ปนอยรายการของนุชนะคะมีไม่ใช่น้อยเลยนะคะสงสัยคนดูเนี่ยเขาจะรู้ว่านุชเป็นแฟนคลับตัวแม่ของพี่พัดนะคะ
โอ้ยน้องนุชค่ะ น้องนุชเป็นแค่แฟนคลับตัวเหลนค่ะตัวแม่น่ะเจ๊ละไหม
ไม่ต้องแย่งกันใครมาก่อนได้ก่อนผมรักทุกคน
เห็นไหมล่ะเนี่ย
อ่ะจดหมาย อ่ะแล้วจดหมายของระวันดามีไหมคะ เอ่อไปได้แล้วค่ะคุณพัด
นี่นี่นี่ไม่ต้องแย่งกันนะครับใครมาก่อนได้ก่อน
ได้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 อะไรล่ะคะหรือว่าหรือว่าเออได้ก่อนได้ก่อนหรือเปล่าคะ
เอ้ยหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
พัดเราเลทแล้วนะคะ
หอมแก้ม
ดีกว่าหอมแก้มอีก
ได้จูบหรือเปล่าคะ
จูบได้จูบ
คุณพัดคะเมื่อไหร่จะเลิกเล่นสักทีคะเขาโทรมาตามแต่ในรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้พัดภาสกรเขามีมมค มีแม่มาคุมแล้วเหรอคะ
อืมนั่นดิโหยเสียชื่อเทพบุตรสุดเวหาหมดเลยมีเจ้าของงั้นเลยว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของใครเป็นเจ้าของผมเข้าใจผิดหรือเปล่าใคร
อ้าวก็คุณละวันดาฮะเป็นเจ้าของคุณพัดโถเอ้ยไม่ต้องมาฟอร์มแล้วเขารู้กันทั้งประเทศแล้วฮะ
นี่พี่ดารินขอโทษเลยเข้าใจผิดแล้วนี่มีใครจับลมได้บ้างฮะลมมันพัดไปแล้วก็พัดมาตามภาษาของมันถ้าคิดจะจับพัดภาสกรอ่ะไปจับลมให้ได้ก่อนเถอะเข้าใจ
ขอโทษนะคะ
คุณน้องขาเทคเดียวให้ผ่านนะคะวันนี้ การรถปิดถนนเนี่ยมันเกรงใจชาวบ้านเขานะ
ค่ะพี่พัดดูหน้าซีดจังเลยค่ะเหงื่อออกเต็มหน้าเลยอ่ะ
แหมก็ไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้านี่คะพอประชุมเสร็จก็อัดรายการก็รีบมานี่ลอยเล่นกันนักไม่ใช่เหรอ
น้องพัดขาหิวไหมคะ
อ๋อหิวไหมคะคุณพัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอานี่ดีไหมคะหรือว่าเอ่อเยมโลดีคะเดี๋ยวฉันแกะให้หรือว่ามีอันนี้ด้วยค่ะคุกกี้เอาไหนดีคะเอาแซนด์วิชดีกว่านะคะ
นี่ใครจะไปกินลงฮะแซนด์วิชอ่ะฮะ ฝืดคอจะตาย เลิกทำตัวเป็นแม่ผมต่อหน้าคนอื่นได้ปะฮะ ถ่ายต่อเถอะพี่อ๋อแหมมร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเร็วๆเถอะเร็วๆเถอะ
เอางั้นถ่ายต่อเลยค่ะ
โอเคครับ
พร้อมนะคะกล้องพร้อมนะคะเข้าที่ค่ะ
ครับเข้าที่ครับมา
อัมพสราจะหนีไปไหนฮะผมรักคุณได้ยินไหมว่าผมรักคุณ
พอกันทีนะเรศรฉันเกลียดคุณแล้วสิ้นสุดกันแต่เพียงเท่านี้
คุณจะหนีไปไหนผมไม่มีวันปล่อยคุณไปไหนอีกแล้วไม่มีวันแน่
ๆ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
อัมพสรา
คุณพัด คุณพัด
คุณพัด
คุณพัดครับ
คุณพัด คุณพัดครับ คุณพัด เฮ้ยพัน เอาน้ำมาเร็ว
อะไรนะคะ มะเร็งที่สมองขั้นสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ครับ มะเร็งสมองขั้นสุดท้าย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่มีอาการอะไรเลยนะคะคุณหมอ
มันเป็นมะเร็งชนิดเฉียบพลันนะครับ เป็นไปได้ว่าไม่มีสัญญาณบอกเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเลยแต่พอเราพบมันเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าให้คนไข้เนี่ยกลับไปพักผ่อนที่บ้านอย่างสงบดีที่สุดนะครับ
แล้วเขาเหลือเวลาเท่าไหร่คะ
ไม่น่าเกินสิ้นเดือนนี้นะครับ เนื้อสมองคงถูกทำลาย แล้วเขาจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้นก็จะค่อยๆหมดความรู้สึกไปทีละอย่างเหมือนเราปิดสวิตช์ไฟทีละดวง
คุณพัดคุณคุณพัดคุณพัด คุณพัดค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไปกันได้แล้ว
หมอบอกว่าแค่อดข้าว สูญเสียเหงื่อแล้วก็แดดมันร้อนเกินไป มันคือความจริงเหรอ ทำไมเขาให้ผมกลับบ้านเร็วจัง หรือว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่มีทางรักษาแล้ว
หมอให้กลับบ้านเร็วๆไม่ชอบเหรอคะอยากอยู่ต่ออีกคืนค่ะคุณพัดค่ะก็คุณบอกเองว่าคุณชอบเป็นลมพัดไปพัดมาอยากทำงานไม่พักเป็นไงคะเป็นลมสมใจเลยเห็นไหม อืมนี่ค่ะวิตามินและเกลือแร่คุณหมอให้กลับไปทานนะคะแล้วก็ทำงานมันน้อยๆลงหน่อยนะคะคุณพัดขา ไปเร็วๆค่ะเร็วๆ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน เก็บความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนั้นไว้
ขอเพียงส่งเสียงมา
จะไปในทันใดจะต้องไปใกล้ไกลแต่หากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอหมดความกังวลใจ
สำไรค่ะ
ไป พัดคือดาวในใจใครทั้งโลก จงหมดโศกมีสุขทุกสลาย เรารักพัดรักพัดรักมากมาย พัดต้องไม่ตายไม่ตายเราไม่ยอมพัดสู้สู้พัดสู้ตายพัดไว้ลายสู้ตายสู้สู้
พอเหอะ ผมอยากอยู่คนเดียวอะ
ได้ค่ะคุณพัด คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ฮัลโหลครับพี่เพชร นี่โทรมาจากไหนอะครับ อัมสเตอร์ดัม นี่อยู่กับแม่ด้วยเหรอแล้ววันดาโทรไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาโทรไปโทรไปกวนถึงเมืองนอกเลยเหรอทำไมอะ เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีจริงๆไม่ใช่ นี่อยู่เที่ยวกับแม่ให้มีความสุขเถอะเที่ยวให้สนุก นะเหนื่อยแล้วเดี๋ยววางก่อนนะเที่ยวกับแม่สนุกอะนะ นะโอเคนะครับ พี่เพชรครับแม่ครับ ผมกำลังจะตายแล้วครับ
ตั้งสติให้ดีนะคะคุณผู้ชมเราไม่ควรที่จะดื่มน้ำที่เจือปนด้วยสีกลิ่นแล้วก็รสมากเกินไปในแต่ละวันค่ะ
ถูกต้องเลยจนุชและน้ำดื่มที่ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือน้ำแร่ค่ะน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุครบถ้วนอย่างที่ร่างกายเราต้องการเลยค่ะ น้ำแร่นี้นะคะที่มีแร่ธาตุครบถ้วนเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราค่ะช่วยชำระล้างอวัยวะภายในของเราให้สะอาดเอี่ยมไปเลยค่ะ <laughs> เอ่อ คุณเนี่ยนะจะมารับฉันมารับทำไมอะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกก็รู้ว่างานเสร็จแล้วก็มารับไง
อุ้ยอย่าเลยฉันเกรงใจ
แล้ววันดาอย่าถือสาผมเลยนะผม
ในโลกนี้ไม่มีใครกล้าถือสาเทพบุตรเยี่ยงคุณหรอกค่ะ
รวันดาคือผม ผม
คุณเนี่ยเป็นคนคนเดียวเป็นคนเดียวที่มีความคิดมีอารมณ์มีความรู้สึกมีหัวใจมีค่าน่าสนใจมากส่วนคนอื่นๆนี่นะเป็นพวกแบบ ฝุ่นฝุ่นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสิวสิวหมูหมากาไก่อยากย่ายใยแมงมุม ถุงพลาสติกทิชชู่ใช้แล้ว
รวันดาอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะ
สิ้นเดือน ไงคะหวยออกเหรอหรือว่าอะไรคะ
ผมสำนึกแล้วผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยสงสารผมเถอะนะรวันดาผมขอร้องล่ะ ถ้าไม่มีคุณผมจะทำยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณพัดเออฉันว่าคุณอย่าเพิ่งมาบ้านฉันเลยนะอย่าเพิ่งเข้าไปเลยคือตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมรับแขกอะค่ะนะคะ
ผมจะกินข้าวบ้านคุณ
เอาไว้วันหลังได้ไหมคือแม่ฉันเพิ่งมาจากเชียงใหม่อีกสองวันแม่ฉันก็กลับแล้วแล้วคุณค่อยมาใหม่นะแต่ถ้าแม่ฉันเห็นคนตอนนี้แม่ต้องแบบ เป็นลมแน่เลยอะค่ะนะคะ
ละวันดา คุณพัด คุณมาช้ากับเวลาที่นัดไว้ตั้งชั่วโมงหนึ่งนะคะ คุณพัดอ่ะเขาโทรเข้ามาในมือถือของแม่บอกว่าอยากจะเจอแม่ภายในเดือนนี้ บังเอิญจริงๆนะที่แม่ขึ้นมาทำธุระในกรุงเทพและได้มาพักอยู่กับลูก คุณนี่ก็ช่างกล้านะคะที่กล้ามาเผชิญหน้ากับแม่คุณพัด คุณมีอะไรอ่ะคุณว่ามาเลยดีกว่าเพราะฉันน่ะได้รับข่าวสารจากคุณเนี่ยมากเหลือเกินวันนี้อยากรู้จากปากของคุณชัดๆสักครั้งหนึ่ง
คุณแม่แน่นอนมากครับ คุณแม่เก่งแล้วคุณแม่ก็เจ๋งสุดๆเลยครับ ไม่แปลกใจเลยที่ระวันดาทำไมถึงดีและเก่งแบบนี้ก็คงเพราะว่าจะได้เลือดนักเลงของคุณแม่มาเต็มๆนี่เอง
อันนั้นน่ะมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ
ไอ้ข่าวพวกนั้นอ่ะมันโกหกทั้งนั้นแหละครับ
อะไรนะคะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าผมเป็นพระเอกไม้เลื้อยเป็นคาสโนวาบ้าผู้หญิงผู้หญิงเยอะอะไรพวกนั้นมันไร้สาระทั้งเพครับ แต่นี่คือความจริงครับ ผมอยากจะขอลูกสาวคุณแม่ ถึงมันจะไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ ผมอยากจะให้คุณแม่อนุญาตและถ้าคุณแม่ไม่ให้ผมก็จะขอสู้ตายครับ ระวันดา ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมมันโง่ผมมันบ้า กว่าจะรู้คุณค่าของน้ำใจของความรักคุณค่าของชีวิต ก็ต่อเมื่อที่กำลังจะสูญเสียมันไปเนี่ย ผมอยากจะขอโอกาส โอกาสสุดท้าย
โอกาสสุดท้าย เอา
คือผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะเป็นยังไงแต่ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าผมจะรักคุณไปจนวันตาย
เออคุณพัดคะคุณ กำลังพยายามทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ผมกำลังลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะ
เออ <coughs> คุณรู้ด้วยเหรอคะว่า ทิวลิปสีม่วงคือใครอะค่ะ
ไม่รู้ก็โง่แล้ว
แล้วก็ไม่บอกฉันแต่แรกอ่ะ
มาถ่ายรูปกันดีกว่ามา เราสองคนมีแต่รูปที่ทำงานด้วยกันน่ะแล้วก็ไม่ก็รูปปาปารัสซี่บ้าบอที่เขาถ่ายไว้ก็ไม่รู้ว่าไม่มีรูปที่ถ่ายด้วยกันดีๆแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ย เอาไว้เผื่อว่าเวลาที่ เวลาที่คุณคิดถึงผมแต่ผมไม่อยู่อะ มา
นับด้วยนะคุณ
หนึ่งสอง
คุณพัดขอดูก่อนนะ โอ๊ย น่ารัก
สมมุติว่า พรุ่งนี้ ผมสูญเสียความทรงจำทั้งหมด ผมจำอะไรในชีวิตไม่ได้เลยสักอย่าง แต่อย่างน้อยเวลาที่ผมมาดูรูปพวกนี้ดูของพวกนี้ ผมก็ยังรับรู้ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถึงเวลานั้นผมอาจจะจำคุณไม่ได้อาจจะจำตัวเองก็ไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยผมก็จะรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆระหว่างเราสองคน ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นไม่ใช่ฝันไปอะ
แล้วทำไมคุณจะต้องลืมทุกเรื่องในชีวิตด้วยล่ะคะ เอาสวยๆนะ
สวยแล้วสวยมาก